สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับเราเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับ พักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยจะมาจากเกาโชเซเรีย2คู่กับอีก1คู่จะเป็นเพลย์ออฟในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะโดยคู่แรกไปดูที่ เกาโชกันก่อนเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูเวเนเซียครับทีมอันดับ19วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฟิออเรนติน่าทีมอันดับ9นะฮะโดยคู่นี้เจอมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เวเนเซียชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางโตริโน่1-1นะครับส่วนทางฟิออเรนติน่าชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะเรอัลเบติสมา2-1นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ ทางเวเนเซียตรงกลางจะมีทางจาลูก้าบูซิโอนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคริสเตียนกิตเคียครับส่วนทางฟิออเรนติน่าจะมีโรบินโกเซนส์ครับตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางมอยเซคีนก็ต้องบอกว่าเวเนเซียในบ้านไม่ดีเลยนะครับ5เกมหลังชนะเกมเดียวภาพรวมพวกเขาเนี่ยเป็นรองทุกมุมอยู่แล้วนะแม้จะเล่นในบ้านนะส่วนทางฟิออเรนติน่านี่ก็เล่นเกมเยือนไม่ดีเหมือนกันนะครับ5เกมหลังชนะแค่เกมเดียวแต่ว่า พวกเขายังมีลุ้นจะ ไปในพื้นที่ยุโรปได้เพราะฉะนั้นแรงจูงใจน่าจะมีสูงกว่าผมมองว่าฟิออเรนติน่าน่าจะเต็มที่ครับเราจะบุกมาเฉือนเอาชนะเวเนเซียได้ 1-0 ครับ คู่ที่2เกาโชเหมือนกันนะครับในเวลา 1:45 ไปดูอตาลันต้าครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโรม่าทีมอันดับ6นะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางอตาลันต้าชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ อตาลันต้าชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนซ่ามา 4-0 ครับส่วนทางโรม่าชนะ3เสมอ2ครับเกมล่าสุดเอาชนะฟิออเรนติน่ามา1-0ครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ อาตาลันต้ามีตรงกลางมาโกเบรเซียนีนี่นะฮะโดยเป้าจะเป็นทางมาโดเรเตกีกองหน้าทีมชาติอิตาลีนะส่วนทางโรม่าจะเป็นทางอังเกลินโยนะครับตรงเจ้าประจำตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมดอบบิกครับก็ต้องบอกว่าอาตาลันต้าช่วงหลังคืนฟอร์มขึ้นมานะครับแต่ว่าวันนี้รับรองว่าเจองานหนักแน่นอนเขาจะเล่นในบ้านเพราะว่าโรม่าเป็นทีมที่ ช่วงหลังดีมากๆนะครับกำลังจำเหลือเกินไม่แพ้ใครมา19เกมติดต่อกันนะครับและกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวเพราะฉะนั้นผมมองว่าโรม่ากำลังมั่นใจสุดขีดแล้วก็ มาผมมองว่าอย่างน้อยไม่แพ้ครับหรืออาจจะบุกชนะได้เลยแต่ว่าเบื้องต้นผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับ คู่สุดท้ายมาที่เพลย์ออฟในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลา 2:00 นะครับไปดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ทีมอันดับ3นะครับจบอันดับ3จะเจอกับทางบริสตอลซิตี้ทีมจบอันดับ6นะครับโดยคู่นี้เป็นการเพลย์ออฟเกมที่2นะครับเกมแรกเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 3-0 เลยบุกไปชนะบริสตอลถึงบ้านเลยนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็ชนะบริสตอล 3-0 ส่วนทางบริสตอลเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดก็แพ้เชฟฟิลด์มาอย่างที่บอกไป 3-0 เกมที่แล้วแหละนะครับคาบ้านนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีทางไซดี้เบกตรงกลางนะครับ โดยหน้าเป้าจะเป็นทางอังเดรบรูคส์ครับส่วนทางบริสตอลตรงกลางมีแม็กซ์เบิร์ดครับและหน้าเป้าจะเป็นทางนากี้เวลลิสครับก็ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปถล่มมาก่อนถึงบ้านบริสตอล 3-0 วันนี้คงไม่ต้องเร่งเร้าอะไรมากมายนะครับพวกเขาเนี่ยขาน่าจะก้าวเข้าไปนัดชิง ข้างหนึ่งแล้วล่ะฮะเพราะว่านำห่างเหลือเกินส่วนทางบริสตอลเนี่ยถ้าต้องการจะชนะต้องชนะเกิน 3 ลูกนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้นะแล้วคุณภาพพวกเขาเป็นรองทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรู้เยอะอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอกาสย้ำแค้นสูงครับผมมองว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะย้ำแค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้2-1เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับในเกมเพลย์ออฟสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่กัลโช่เซเรียอาครับเวเนเซียครับจะเปิดบ้านแพ้ฟิออเรนติน่า0-1ครับคู่สองที่กัลโช่เซเรียอาเหมือนกันนะครับอาตาลันต้าครับจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางโรม่า1-1และคู่สุดท้ายครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในเพลย์ออฟเลก2ในแชมเปี้ยนชิพนะฮะน่าจะย้ำแค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้2-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ